สวัสดีครับผม ขายคอมไม่รู้เมื่อไหร่จะรวยนะ แต่ถ้าหลอกขายฝันนี่รวยไวแน่นอนครับผม อ่ะ เห็นเป็นนักของนักแล้ว จัดไปครับผม เครื่องนี้นะ ดูการ์ดจอก่อนแล้วกันนะ ผมหลอกนะ จริงๆแล้วเป็น หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับ เพราะว่าแรมมันขอ หก ในเกมนี้ผมมีแค่ สี่ นะ ผม ByPass แรมมา แล้วก็ตัวนี้สเกลจอขึ้นมาด้วย นะแต่จริงๆแล้วมันเป็น พันเก้าร้อย นะ ผมสเกลเหลือ พันสองร้อย เห็นไหม เออ มันก็เล่นได้แล้วเท่านี้ แล้วก็ เอฟ เอส อาร์ สามจุดหนึ่ง นะ ตรงนี้น่าจะตัวใหม่เลยครับผมนะก็ระบบมาใหม่ใช่ไหมล่ะ แล้วก็โล จัดไปครับผม โลก็สวยแล้ว ตัวนี้ เพราะว่าแรมไม่พอแล้วครับผม แรมมันล้นแล้วอ่ะนาย เข้าใจไหม โอเค เดี๋ยวไปดูเกมก่อนครับผม อ่า เป็นไง เล่นได้นะเนี่ย ห้าสิบก็ยังถือว่าโอเคอยู่ใช่ไหมล่ะ บางฉากมันขึ้นเป็นร้อยแล้วพี่ เออ นี่คือ ซี พี ยู ดันการ์ดจอสุดเลยนะเนี่ย คือว่าเห็นไหม เก้าสิบเก้า ค้างเลยเห็นไหม แล้วก็ ซี พี ยู ทำงานแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวนี้คือไม่มีคอขวดแน่นอนครับผม การ์ดจอแรงกว่านี้ก็ดันได้อีก อ่า จัดไปครับผม พื้นที่เหลือเยอะเลยนะเนี่ย
He knows all the giants are dead?
สังเกตดู จริงๆตัวนี้คอมบูต สามจุดหก นะ ตัวนี้มันวิ่งแค่สาม มันแสดงว่ามันก็เกมไม่ได้ขอเยอะกว่านี้นะ เนี่ย
What happened here?
แค่นี้การ์ดจอก็วิ่งเต็มร้อยแล้วอ่ะ
So close to home.
อ่า จัดไปครับผม ก็เดี๋ยวเล่นกันยาวๆนะ เหมือนเดิมแหละ เดี๋ยวพากให้ดูด้วย
Something else is out here.
โอเค เล่นมาสักพักแล้วนะ ก็เล่นได้ครับผม frame rate ประมาณนี้แหละ
Leave this place.
เห็นไหมผมไปปิดจอแล้ว
Go and do not return. Go before I change my mind.
โอเค ไปก็ได้
Do not expect the same mercy for your father.
จ้า เอาทำไมอ่ะ พ่อหลอกหว่าไง เฮ้ย นี่นะ ซี พี ยู ผมปิดแล้วนะครับผม เมื่อกี้โชว์คอไง สามสิบสอง นะ เล่นจริงนะมันบังนะ ก็เลยว่าเอาเท่านี้พอให้โชว์เปอร์เซ็นต์นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ซี พี ยู ห้าสิบ องศาก็ไม่ร้อนนะเนี่ย แต่การ์ดจอก็พัดลมเดียวก็ประมาณนี้นะครับผม นะ ได้อยู่ ได้อยู่ ไปดูเลยพวก อ้าว นี่ฉายเดี่ยวนะ พ่อไปไหนวะ ไม่ได้รู้เหมือนกัน วิ่งมาเรื่อยๆอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลย ไม่ได้อ่านเลยครับผม ถึงว่าจะข้ามไม่ได้เลยนะ แต่ไม่อ่านเลยอ่ะ เออ อ๋อ เครื่องประดับ เมื่อกี้โดนยึดกลับไปได้ในเครื่องประดับ แล้วก็อย่างหนึ่งผมลืมไปแล้วเนี่ย God of War Puzzle มันเยอะอยู่วะเนี่ย ผมก็พามึนหัวอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้พาอะไรไปบ้างหรือเปล่า เล่นน้ำมันครับผม ตอนนี้ก็
Okay,
น่าเห็นไหม frame rate ก็ได้อยู่
so I'm not dead, but I didn't get any answers. So this all might have just been a very big waste of time, which I will never, ever admit to Sindri.
อ่า สรุปหนีพ่อมานะ จริงๆเกมนี้มันอยู่ใน พี ห้า ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วมันต้องใช้จอยได้ครับผม แต่ว่าผมไม่ถนัดไง ผมใช้คีย์บอร์ดมา สักพักแล้วไง
Good thing I like climbing.
ก็เดี๋ยวใช้จอยจะมั่วบ้านงานอีกนะ โอเค ไม่เหมือนภาคเก่านะ ภาคเก่าๆอ่ะผมกดเหวี่ยงอ่ะ หมุนหมุนหมุนนะก็ monster กระเด็นหมดแล้ว ภาคใหม่ๆไม่มีอย่างนั้นนะ เออ monster ตัวเล็กๆก็โดดใส่เราอ่ะ โอ้โห โคตรน่ารำคาญ อ่ะ ทางไหน อ่า โอเค โอเค นี่ครับผม มิสเตอร์รูท
Oh, thank Amir.
รูทไม่พัก
You're all right.
ไม่รักก็แล้วแต่
How did it go?
ยังไงบ้างข้าเริ่มคิดดีแค่ว่า
Sindri, I told you I could handle it.
อ้าว ซินดี้ก็บอกแล้วจัดการได้ อ๋อเกือบตายไหมล่ะ
But I don't think she's gonna help us.
นางช่วยเจ้าเด้อ ไอ้นี่มันรู้อ่ะ
Uh, where's your necklace?
Huh? Oh!
เออสร้อยคอจะไปไหนล่ะ
I was thinking and I, uh,
อ๋อข้า ทำหล่นอยู่หน้าถือว่าทิ้ง กันไปแล้วอ่ะ
got rid of it.
She took it,
ขี้โม้อ่ะ
didn't she?
Uh...
Today was your lucky day.
วันนี้วันนี้ของเจ้านะ เพราะงั้นบอกข้า
So tell me,
มาเจอเรื่องของข้าบาดตายรู้สึกยังไงบ้างล่ะ
how did it feel to run on chaos?
I...
เอ่อข้าเอาหนัวมาแล้วเรื่องของข้าบาดตายลุยลุงโอ้ได้บวกแล้ว ครับผม
I just fixed that!
จัดไปลุงสมาธิไหนนะลุงนะ
Yappa!
I've still got my bag of tricks. If you need me, I'll be
สตันแล้ว ยังวะ ยังตีที ก่อนเอาตีเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
standing back here. Nightmare. I'm gonna be sick!
ไอ้พวกนี้มันบินว่อนๆเลยเนี่ยนะเข้าทางเราเลยเนี่ยใช้ธนูเนี่ยเอ้ยโอ้เข้าทางมาเหมือนกันหืมโอ้โยนผิดลุงเล่นดีๆลุงเนี่ยเนี่ยช่วยเกียมหน่อยลุงเนี่ยยิงเงี้ยเข้าใจไหมลุงอ่าถือแล้วใช่ไหมนู่นนู่นตรงนู้นเนี่ย โยนเลยโยนเลย เออโอ้
Let's get out of here before something else tries to kill us.
แรงนี่หว่า ใช้ได้ลุงใช้ได้
Yeah, good idea.
Hate to bring it up, but are we telling your dad about this? Since you've come clean and all.
No way. He'd kill you.
ไม่มี ทางอ่ะเขาฆ่าเจ้าแน่
Right.
แน่สิ
Well,
หนีมา ขนาดนี้
speaking of coming clean, I need your opinion on something.
ความเห็นจากข้าเหรอ
Something I've kept from my brother for a long time.
เป็น เรื่องที่เก็บ ไว้เป็นความลับไม่ให้พี่ชายข้ารู้นะเอาอ่านไปก่อนแล้วกันนะครับ
I'll tell you on the way back. Come on.
Ugh. Do they ever quit?
พูดได้สามคำมอนมาอีกแล้วเอ้ยลุยเว้ยเอาว่ะมี Aim Assist ด้วยนะเนี่ยเกมนี้ขนาดใช้เมาส์วะเนี่ยเริ่มเข้าใจแล้วว่าเวลาเราใช้จอยอ่ะเล่นเกม shooter อ่ะเดี๋ยวนี้เล่นไม่ยากนะมันมีแบบ auto lock ให้อย่างเงี้ยมีจอยล็อกให้โกงชัดๆเลยเนี่ยอ๋อลุงถือแล้วลุงโยนดิลุงเออเอามามามาต้องกลับบ้านแล้วนะลุงนะ นะเอาละไปหอคอยเอาไฟเอา
Okay, back to Alfheim Tower.
ไม่ทันครับผม
You were saying?
Long before you were born, there was an accident at the forge. Brock died.
เอ่อพูดถึงอุบัติเหตุนี้ผมขอ พูดอะไรนิดนึงนะพอดีว่าผมเองอ่ะก็เคยชน
I couldn't accept it.
คนนะ
I went to the Lake of Souls in Alfheim to steal him back.
แต่เขาไม่ตายหรอก ผมไม่ได้ตั้งใจด้วยวันนั้นอ่ะคือรถเขาเบรกต่อหน้า เข้าใจไหมผมก็เลย
Legions of souls tried to stop me.
เบรกแล้วมันแฉลบซ้ายชนรถ มอเตอร์ไซค์อ่ะ
I can still feel them crawling all over my skin.
ผมจ่ายเขาหมื่นแปดเลยนะเพราะว่าหมอประเมินว่าเขาต้องหยุดงานสองเดือนไง
Thing is,
งานงานงานเสริมนะไม่ใช่งานหลักอ่ะสองเดือนก็เลยหมื่นแปดใช่ไหม
I can only soul.
Sindri.
รวมกับค่ารถด้วยก็เป็นสองหมื่นอ่ะผมซ่อมให้เขาเลยนะ เออทำไม
Been lying to you ever since.
บ้านเราคนมีตังค์นี้ต้องเอาเงินไป วิ่งเต้นวะไม่เข้าใจวะ
It's been eating at me lately.
แทนที่จะเอาเงินมาให้คนเจ็บ
You have to tell him.
อะ
He has a right to know.
ใช่ไหม
When the time is right.
ผมยกให้แย่สุดเลยนะอย่างมากก็โดนลุงชนท้าย
As should you with your father.
เขาไม่เป็นไรหรอกแต่นี่คือเขา เอาท้ายไปชนลุงไงก็เลยเป็นหนักขนาดเนี้ย
That's not the same thing.
เนี่ยทำผิดไม่ยอมรับผิดน่ะก็สอนลูกสอนหลานกันมาอย่างเงี้ยก็ชิบหายกันหมดแล้วบ้านเมืองอ่ะ
Really? Now?
เหี้ยหมันไส้ชิบหายเอ้ย โล่มันแข็งโอ้โล่แข็งว่ะตีให้ลอยอัพมาแล้วนะตีไม่ได้ป่ะเออลุงโยนแรงดีป่ะเออลุงโยนให้หน่อยลุง โอ้โอ้เอาอีกแกไอ้ตัวถือโล่นะทำไงกับมันดีวะ นะโอเคนี่ขนาดเล่น easy อะเนี่ยโอ้ โอเคนะครับเรื่องรถชนผมว่าทุกคนก็คิดได้
Anyway,
นะแต่ว่าคนที่อยากจะเป็นสธคิดไม่ได้ก็ไม่เข้าใจเหมือน
you did a good thing. You saved Brock's life.
กันนะบ้านนี้เมืองนี้จะอยู่ยังไงนะ
Caused trouble.
I made a choice.
เฮ้ย
One that wasn't mine to make.
Oh, very clever.
There's a gap in the fence over there.
Freya's brother. How was he involved?
Long ago, Freyr of the Vanir traveled to Alfheim, where he discovered a once beautiful land devastated by war. Using his divine powers, he set about cultivating a tenuous peace among the elves.
Did you mention how that peace fell apart as soon as he left?
I was getting to it.
You hear that?
Oh no. That's enough, please. You don't need to do this.
We don't want to hurt you.
We do not have a choice.
Incoming! Right side! We're the ones who freed the light. Whoa! Is that a bomb? There's a gap in the fence over there.
Why are you fighting us? We helped you last time.
Atreus, focus!
I hate Alfheim.
Most unfortunate.
They attacked us.
More will follow once we're inside. Is there truly no other way?
Not like they're giving us much of a choice.
So your father said. I'm just naive, I suppose.
No. Just an optimist, old friend.
There's a gap in the fence over there.
โอเคนะครับ ตรงนี้ผ่านไม่ได้แล้วอ่ะเราต้องไปอัพของมาก่อนนะ คือยังเข้าไม่ได้เลยนะ อืมจะดูรูปก็ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวทวนสเปคอีกทีนะครับ เครื่องนี้เป็น Xeon นะครับ สองหัวนะ หัวหนึ่งมี สิบหกทับสามสอง นะ แล้วก็มีการ์ดจอ หกห้าศูนย์ เล่นได้แล้วกันแหละ ขอบคุณมากครับผม
Best we move on for now, brother. Don't think we have the right tools for this one.